วันนี้โยจี้จะพาทุกคนไปกินปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่น ที่ร้านนามิ อิซากายะ & ซูชิบาร์พูดตามตรงนะ เหมือนยกโรงเตี๊ยมญี่ปุ่นมาไว้ที่พิษณุโลกอะร้านเปิดตั้งแต่ 11โมงครึ่งไปจนถึง 5 ทุ่ม การตกแต่งร้าน feel มันเหมือนนั่งกินอาหารในร้านญี่ปุ่นเลยนะทุกคน เมนูมีให้เลือกเยอะมาก มีทั้งหลักสิบและก็หลักร้อย ใครชอบกินข้าวก็เลือกสั่งได้ตามชอบเลยจ้ะ มาแล้วจ้าซี่โครงหมูกับไส้หมูย่าง และก็พวกเนื้อหมูสไลด์จำไม่ได้ว่าซอสหมักอะไร ในหัวตอนนี้บอกเลยว่าพร้อมที่จะย่างแล้วเพราะว่าหิวมาก ระหว่างรอเตาขอแนะนำนี่เลยจ้ายำแมงกะพรุน พี่ครับพี่ครับเร็วหน่อยน้องหิวอยากย่างไม่ไหวแล้วจ้าいらっしゃいませไม่รอช้าครับทุกคนรีบช่วยกันย่างอย่างว่องไว ระหว่างที่รอหมูย่างไส้ย่างสุกก็ขอจัดนี่ก่อนละกันแซลมอนขนาด 500 กรัม แซลมอนบอกเลยว่าเนื้อคือหวานฉ่ำมาก นอกจากจะมีปิ้งย่างหรือซาซิมิแล้ว ที่นี่เขาก็ยังมีพวกซูชิด้วยนะทุกคน เมนูซูชิที่อยากให้ทุกคนลองสั่งก็คือนี่เลยครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นซามูไร 5 ชิ้น top ด้วย sear แซลมอนผสมเทมปุระข้ามและซอส spicy โย และเขาจะราดด้วยอูนางิซอส เอาจริงๆป่ะที่โยจี้ชอบเป็นพิเศษเลยคือไส้ย่าง มีความหนึบๆกินกับโชยุหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดญี่ปุ่นคือมันเข้ากันได้ดีมาก เอาเป็นว่าทุกคนต้องมาลอง และช่วงนี้ทางร้านเขามีโปรเพียงแค่เช็คอินก็สามารถแลกซื้อเนื้อวากิวในราคา 1 บาทได้เลย ใครสายอาหารญี่ปุ่นโยจี้แนะนำเลย ร้านนามิ อิซากายะ & ซูชิบาร์